เฮ้ยอิงฟ้า นี่มีสติหน่อยสิ
ทำไมสภาพน้องแกเป็นแบบนี้วะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะตอนไปรับที่มหาลัยก็เป็นแบบนี้แล้ว เฮ้ย สวยแล้วนัดสาวไว้ว่ะ ฝากด้วยนะเว้ย
เฮ้ยแต่นี่น้องสาวแกนะ
เออฉันไว้ใจแกนะเห็นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่ แกคงไม่คิดแบบนั้นกับน้องสาวฉันใช่ไหม ไปแล้วน้องสาวงอน เฮ้ยไอ้โมเดลไอ้โมเดล
อ่ะ ดื่มซะ จะได้รู้สึกดีขึ้น เป็นอะไร ทำไมถึงดื่มหนักขนาดนี้เนี่ย ทำตัวไม่น่ารักเลยนะอิงฟ้า สวมชุดนักศึกษาอยู่แท้
หนูไม่ได้ตั้งใจดื่มซะหน่อย แต่โดนเพื่อนแกล้ง
ๆแกล้งทำไม
เพราะหนูโง่มั้ง เรียนก็ไม่ทันเพื่อน แถมช้าเหมือนเต่า ก็เลยโดนแกล้งประจำ
เกิดเรื่องแบบนี้ ทำไมไม่บอกให้ไอ้โมเดลรู้ จะได้ให้มันจัดการให้
ลายนั้นสนใจแต่สาวๆ ขนาดหนูเมาขนาดเนี้ย ยังทิ้งหนูไว้กับพี่ไอซ์เลย
อย่าน้อยใจไปเลย มันคงไว้ใจพี่นั่นแหละ ถึงยอมให้พี่มาดูแลอิงฟ้าแทนน่ะ
แล้ว พี่ไอซ์ไว้ใจได้จริงปะเนี่ย
เออ ทำไมถามงี้อ่ะ
อืม ก็ไม่รู้สิ ตอนหนูหลับ พี่ไอซ์แอบทำอะไรหรือเปล่า
ถ้าพี่จะทำ พี่ไม่ทำตอนหลับหรอก ทำตอนตื่นดีกว่า
ทะลึ่งแล้ว หนูไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วพี่ก็กลับบ้านไปได้แล้ว
ถ้านอนไม่หลับบอกนะ เดี๋ยวมีเป็นเพื่อน
ไปเลย กลับบ้านไปเลย นี่ พี่มารอหนูเหรอ
อืม ก็เมื่อวานหนูบอกว่าโดนเพื่อนแกล้งนี่ พี่เลยมารอรับหนูอะ
ทำไม พี่จะจัดการพวกนั้นให้เหรอ
ขอให้หนูบอกมาว่าใคร เดี๋ยวพี่จัดการให้หมดเลย
นี่ หนูโตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กแล้ว ไม่ต้องมาเดินจับมือหรอกนะ
จับมือน้องสาวฉันทำไม
เออ ก็เมื่อวานหนูโดนเพื่อนแกล้งจนเมาอะค่ะ พี่ไอซ์ก็เลยมารับหนู
ต้องจับมือกันด้วยเหรอ
ก็แสดงให้คนอื่นรู้ไง ว่าอิงฟ้าไม่ได้ตัวคนเดียว แถมเดินควงมากับเด็กช่างด้วย จะได้ไม่มีใครกล้าแกล้งไง เพราะแต่แกนั่นแหละ เป็นพี่ภาษาอะไรวะ ไม่ดูแลน้องเลย
ฉันก็มารับอยู่นี่ไง ว่าแต่พวกแกสองคนเดี๋ยวเลิกจับมือกันได้แล้ว นี่ แล้วก็เดินไปพร้อมกัน3คนด้วยถ้าใครมาแกล้งน้องสาวฉันจะเตะให้คว่ำเลย เห็นไหมเล่าเร็วถอยไป ไปฟ้ากลับบ้าน
เออ หนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะคะ
ไอ้
ว่า
ขอบใจมากนะเว้ยที่ช่วยดูแลอิงฟ้าให้อ่ะ ฉันกับแกก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะแล้วก็เห็นอิงฟ้ากันมาตั้งแต่เด็กด้วย ฉันหวังว่าแก คงจะไม่คิดอะไรอกุศลกับน้องสาวฉันนะ
อกุศลอะไรวะ
เอา ก็อย่างเช่นแบบ แกชอบน้องสาวฉันไง แต่ว่า ฉันไม่อยากให้อิงฟ้ามาคบกับเด็กช่างเกเรแบบพวกเราอ่ะ
อืมเข้าใจ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปรับแกเอง
เออ ทำไมอะคะ พี่ไอซ์ไม่ว่างแล้วเหรอ
ไม่ว่างอ่ะ ไอ้มันจะพาแฟนไปเที่ยว
เออ พี่ไอซ์มีแฟนแล้วเหรอคะ
อืม
เพราะงั้นวันนี้ ไอ้มันจะมาขลุกอยู่กับพวกเราแบบนี้เป็นวันสุดท้ายละเพราะว่ามันก็ต้องเอาเวลาไป take care แฟนมันนะ ใช่ไหมเพื่อน
ให้พี่ช่วยไหม
ไม่ต้อง หนูทำคนเดียวได้ พี่ไปดื่มกับพี่ชายหนูเถอะ
โกรธพี่เหรอ
ทำไมหนูต้องโกรธ
ไม่โกรธ ก็หันมาคุยกันดีๆได้ไหม
พี่ไอซ์ สนุกมากไหมที่แกล้งปั่นหัวหนู หรือ เห็นหนูเป็นเด็กที่จะแกล้งยังไงก็ได้
พี่ไม่ได้แกล้ง พี่แกล้งอะไรอิงฟ้า
พี่แกล้งทำเป็นดีกับหนู ดูแลหนู ทำให้หนูคิดว่าพี่ชอบหนู สุดท้าย พี่ก็ไปคบกับคนอื่น
ไม่ใช่นะ พี่ชอบอิงฟ้านะ ชอบจริงๆ
พี่เลิกหลอกหนูสักทีเถอะ แค่นี้หนูก็เสียใจจะแย่แล้ว
เย้ย ทำไมน้องสาวกูวะฮะ
พี่พอแล้วอย่า อย่า
อิงฟ้าปล่อยเงียบเลยอิงฟ้า ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ฉันไว้ใจแกขนาดไหนอะแต่แกมาทำแบบนี้กับฉันเหรอ เรื่องเดียวที่ฉันขอแกยังให้ไม่ได้เลยอะ ฉันต่อไปเนี้ย แกกับฉันไม่ต้องเป็นเพื่อนกันอีก
ได้ ถ้าแกต้องการแบบนั้น อิงฟ้า พี่ไปนะ
ทำไมพี่ต้องห้ามเราด้วยล่ะ
อิงฟ้า พี่รู้ไง ว่าไอ้มันก็เหมือนพี่อ่ะ เด็กช่างเกเรเสือผู้หญิง แกตามมันไม่ทันหรอก ใช่ มันอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับพี่ แต่มันไม่ใช่แฟนที่ดีสำหรับหนูแน่นอนอ่ะ
พี่ไม่มีเหตุผล พี่เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานตัดสินคนอื่น หนูรู้ว่าพี่ไอซ์ไม่ใช่คนแบบนั้น
พี่เป็นเพื่อนมัน พี่รู้จักมันดีอิงฟ้า
แต่หนูเป็นคนที่อยู่กับพี่ไอซ์มากที่สุด เพราะพี่ละเลยหนู พี่ทิ้งให้หนูอยู่คนเดียว ก็มีแต่พี่ไอซ์ที่อยู่ข้างๆหนู พี่ไม่ต้องมาพูดเลยนะว่า พี่รู้จักพี่ไอซ์ดี เพราะพี่ไม่รู้จักใครเลย พี่ไม่สนใจใครเลยทั้งนั้น
อิงฟ้า อิงฟ้า นี่ วันนี้มันเกิดหนูไม่ใช่เหรอทำไมไม่ออกไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ
พี่ก็รู้อยู่ว่าหนูไม่มีเพื่อน ปกติหนูก็อยู่กับพี่ไอซ์ตลอดในวันเกิด เพราะ พี่จะออกไปเที่ยวกับสาวๆตลอด
จะอะไรนักหนาอิงฟ้า เลิกพูดถึงมันสักทีได้ป่ะ แกลืมมันไม่ได้เลยเหรอ
ลืมไม่ได้ และก็ไม่คิดจะลืมด้วย
รักมันมากชอบมันมากเหรอ
เออ ชอบมาก รักมากด้วย พอใจไหม
ดี ถ้าแกรักมันมากก็ ไอ้ ออกมา
Happy Birthday นะ คนเก่งของพี่
เดี๋ยวนะ นี่คืออะไร ทำไมพี่เขาถึงถือเค้กเข้ามาด้วยล่ะ แล้ว พี่สองคนไม่ได้ทะเลาะกันเหรอคะ
เฮ้ยไง แกตอบฉันมา แกรักน้องใช่ไหม
รักสิ
รักมากแค่ไหน
เท่าชีวิต
แล้วฉันจะเชื่อแกได้ไงวะ
แกไม่ต้องเชื่อที่ฉันพูดหรอก เพราะว่าแค่คำพูด ใครๆก็พูดได้ แต่ถ้าแกให้โอกาสฉัน ฉันจะพิสูจน์ให้แกดู ว่าสิ่งที่ฉันพูด เป็นเรื่องจริง
ได้ ฉันจะลองดูแล้วกันว่าแกทำได้อย่างที่แกพูดจริงหรือเปล่า อย่าทำให้ฉันผิดหวังแล้วกัน
งั้น หมายความว่า
เออ ไอ้ขอบคุณมากเลยเพื่อนโอ้ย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 
อย่ามัวแต่อึ้งดิ อธิษฐานแล้วเป่าเค้กได้แล้ว พี่ถือจนเมื่อยแล้วเนี่ย
เปล่าเลยนะคะ
เย้ <laughs> นี่ สุขสันต์วันเกิดนะน้องพี่ ขอให้น้องพี่มีความสุขมากๆนะอ๋อแล้วก็ พี่อยากจะขอโทษเรื่องที่ผ่านมาที่พี่ละเลยแก แต่ว่าต่อจากนี้ไปถึงพี่ละเลยแกเนี่ยแกก็คงไม่สนใจพี่แล้วมั้ง
ใช่ เพราะมีแฟนหล่อเท่คนนี้ดูแลแทนแกทั้งคนไง
ฮะ แฟนเลยเหรอวะ
อย่านะ แกอนุญาตแล้วนะ ไอพี่เขย
โอ้โหแหม <laughs> เรื่องขั้นไวไว้เฮ้ย นี่ ให้คบเฉยๆนะอย่ามาทำลุ่มล่ามน้องสาวฉัน
พี่ไอซ์ไม่ลุ่มล่ามกับหนูหรอก เดี๋ยวหนูจัดการเอง
เฮ้ย อิงฟ้าโอ้นี่พี่พูดไปยังไม่ทันขาดคำเลยอ่ะโอ้โห อ่ะเฮ้ย ยังไม่มีรูปวันเกิดเลยอะเซลฟี่กันดีกว่า
ดีค่ะ น่ารัก
อีมา นี่กล้องหน้ากล้องหน้า โอเค หนึ่งสอง อีกรูปอีกรูปหนึ่งสอง
ทายสิใครเอ่ย
บิว
ฉันกลับมาแล้วค่ะที่รัก
กับข้าวเสร็จแล้วค่ะที่รัก ใครเหรอคะ เพื่อนคุณเหรอคะ
ฟิล์มคะ คนนี้ใครอะคะ ทำไมเขาเรียกคุณว่าที่รัก
ฉันเป็นเมียฟิล์มค่ะ แล้วคุณล่ะคะ เป็นใคร
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะคุณแต่งงานใหม่เหรอ
ผมนึกว่าคุณตายไปแล้ว
ฉันเสียใจด้วยนะคะ แต่เรื่องของคุณกับฟิล์มอ่ะ มันจบลงไปแล้ว ตอนนี้ฉันแต่งงานกับฟิล์ม และฉันก็กำลังมีลูกกับเขา ขอโทษนะคะ คุณช่วยออกไปจากบ้านฉันได้ไหม
แต่นี่มันก็บ้านบิวเขาเหมือนกัน
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไปเอง
บิว
ปล่อย
บิว
ฟิล์มคะ อย่าไปนะคะ ฉันเป็นเมียคุณนะ
แต่บิวก็เป็นเมียผมเหมือนกันอ่ะบิว บิว บิวเดี๋ยวบิว
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน
ฟังผมก่อนได้ไหมก็ผมไม่รู้ไงผมตามหาคุณในที่ทำงาน ไปที่ที่คุณคิดว่าอยู่กับเพื่อนผมไม่เจอคุณเลยไม่มีใครติดต่อคุณได้เลยผมคิดว่าคุณตายแล้ว
แล้วคุณก็เลยแต่งงานใหม่งั้นเหรอคะ
ก็ บิว
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามาแตะต้องตัวฉัน
ผมไม่เคยถอดมันทิ้งเลย
คุณรู้ไหม ว่าฉันคิดถึงคุณตลอด ฉันคิดถึงอ้อมกอดของคุณ แล้วก็คิดถึงตอนที่เราสองคนกำลังจูบกัน
ผมก็คิดถึงคุณ ผมไม่เคยลืมคุณเลย
ไม่ได้อะ ทำไมอะ ทำไมคุณต้องแต่งงานใหม่ด้วยอะทำไม
ผมคิดว่ามันทำให้ลืมคุณได้ไง
แล้วมันทำได้ไหมอะ
ยังรักคุณไม่เคยเปลี่ยนเลย จากนั้นความรักความคิดถึงของเราทั้งสองคนก็ถาโถมเข้ามา คุณจำได้ไหม ว่าตอนนั้นคุณอยากมีลูกสาวสองคน แล้วก็อยากพาลูกๆไปเที่ยวคาเฟ่ทุกเสาร์อาทิตย์ด้วย
คุณจะไปพูดถึงมันทำไมอะ ในเมื่อ มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วอะ
บิว บิว
คุณปล่อยฉันไปเถอะนะ ตอนเนี้ยคุณก็มีเมีย เมียคุณกำลังท้องอยู่อะ ฉันไม่อยากทำร้ายจิตใจผู้หญิงด้วยกัน
จูน จูนเป็นไรอะจูน จูนเป็นอะไร
ฉันปวดท้อง
ฮะ
ฉันจะคลอดแล้ว
เอองั้นใจเย็นๆนะเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลค่อยๆลุกนะลุกไหวไหม
ฟิล์มคะฟิล์มพาไปที่รถฉันเดี๋ยวฉันพาเธอไปโรงพยาบาลเอง
ได้
ไม่ต้องยุ่งทั้งหมดเนี้ย มันเป็นเพราะเธอ
โอ๊ยคุณเรื่องอื่นค่อยว่ากันตอนนี้ไปโรงพยาบาลก่อนลุก
มาค่อยๆลุก
ค่อยๆนะ ใจเย็นๆนะคุณ แป๊บนึงนะ โอ๊ย
จูน
ฟิล์มคุณพาเธอนั่งเบาะหลังเลยเฮ้ยคุณคะโรงพยาบาลห่างจากที่นี่20
ฮะ
นาทีอดใจหน่อยนะ
ฉันไม่ไหวแล้ว
คุณใจเย็นฟิล์มคะช่วยไปเอาน้ำอุ่นกรรไกรแล้วก็ผ้าขนหนูสะอาดๆหน่อยค่ะเร็วสิคะเร็วๆแข็งใจหน่อยนะ
จากนั้นไม่นาน เด็กผู้หญิงก็ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาบนโลก เหมือนความฝันของฉันกับฟิล์ม
คุณได้ลูกสาวค่ะ
อ่ะ
ฉันเหนื่อย
ผมเอง โอ้ ขอบคุณมากนะบิว
ที่ฉันทำอ่ะ ก็เพราะว่าฉันรักคุณ ตอนนี้ หมดหน้าที่ของฉันแล้วนะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆลาก่อนนะ
หลังจากวันนั้นจูนทำใจไม่ได้ ทำให้เราต้องเลิกลากัน จูนยกลูกให้ผม ตะเอถึงแล้วนะคะเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้เนาะโอเค เอาวิวด้วย อ๋อ โอเค อ๋อขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
คุณมาทำไมที่นี่อ่ะ
ผม พาลูกสาวมาถ่ายรูปที่คาเฟ่ตามความฝันเราสองคนไงบิว นี่ คุณยังไม่ลืมผม
ใช่ค่ะ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วอะตอนนี้ คุณมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ คุณมีภรรยา มีลูกสาว คุณต่างหาก ที่ไม่ควรใส่ข้อมือเนี่ย
ผม เลิกกับจูนไปนานแล้ว ตอนนี้ก็อยู่กับลูกสาวสองคน แบบนี้จะเรียกว่าครอบครัวที่สมบูรณ์ก็คงไม่ได้แล้ว แล้วคุณนะ เป็นไงบ้าง
คุณจำวันนั้นได้ไหมคะ ในรถ
นี่ บิวนี่อย่าบอกนะว่า ลูกผมเหรอ
ลูกสาวด้วยนะคะ
จริงเหรอลูกผมจริงเหรอ เฮ้ยบิวผมขอบคุณมาก
ฉันรักคุณนะคะ
ผมก็รักคุณ ผมรักคุณมาตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลงด้วย
ลูกสาวสองคน ของเราสองคนนะคะ
แน่นอน ลูกสาวสองคน กับเราสองคน